สวัสดีค่ะ www.monzyshop.com นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว unbox นะคะ ตัว h9r กันค่ะ ตัวนี้จะเป็น eken h9r นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่า eken จะมี 2 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะจะเป็น eken ธรรมดานะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็น eken h9r นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าภายในกล่องเขามีอะไรให้เราบ้างค่ะ นะคะ อันนี้คือภายในกล่องนะคะของ eken หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้ากล่องจะมีสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นตัวรีโมทตัวนี้คือตัวที่สามารถรองรับรีโมทได้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราซื้อกล้อง eken แล้วมีโลโก้แบบนี้แปลว่ามันรองรับรีโมทนะคะ เราสามารถเลือกซื้อนะคะ ตัวที่มีรีโมทได้จากตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาดูที่กล้องค่ะสำหรับกล้องนะคะก็จะไม่มีอะไรต่างจากรุ่นเก่าเลยนะคะ หน้าตาก็จะใกล้เคียงกันมากนะคะ ดูภายนอกนะคะก็ ดูไม่ออกเลยค่ะว่า เป็นรุ่นอะไรนะคะ ก็คือ แต่ว่าที่แตกต่างกันตรงนี้จะมีเขียนคำว่ารีโมทค่ะ ที่เห็นชัดนะคะ ความแตกต่างนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเขียนว่ารีโมทนะคะ ก็คืออันนี้จะเห็นความแตกต่างที่เป็นรูปธรรมนะคะ ว่าเจ้ากล้อง eken เนี่ยนะคะ มีอะไรให้ในกล่องกันบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นสายนะคะที่เอาไว้เป็นตัวเหมือนเป็นสติกเกอร์นะคะ เอาไว้คล้องกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ตัวรีโมทเนี่ยก็จะแถมเป็น คู่มือนะคะที่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีบอกว่าถ่าย ด้วยปุ่มไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนกันอีกที อันนี้จะเป็นเคสสำรองนะคะสำหรับตัวข้างด้านหน้านะคะรีโมทค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฐานสำหรับแฮนด์จักรยานค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฐานไว้สำหรับเปลี่ยนนะคะ ด้านล่างเพื่อให้เข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ด้านในก็จะมีตัวนี้จะเป็นฐานไว้สำหรับพวกขากล้องนะคะ เอาไว้สไลด์ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ตัวหม้อแปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เป็นสายนะคะ ไว้สำหรับติดกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สายชาร์จค่ะ อันนี้เป็นฐานเหมือนกันค่ะ เอาไว้ติดกับอุปกรณ์สไลด์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้คู่กับอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ก็คือจะสไลด์เข้าไปแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ที่ปิดด้านหน้าค่ะสำหรับ ตัวครอบนะคะ แบบที่ไม่ปิดไม่อยู่ในเคสกันน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวอะแดปเตอร์เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็หัวอะแดปเตอร์เหมือนกันนะคะ ไว้สำหรับ อะแดปเตอร์เหมือนกันค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้เป็นอุปกรณ์ครอบนะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะใส่ในเคสกันน้ำเราสามารถใส่อุปกรณ์ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็สไลด์ตัวนี้เข้าไปนะคะ เพื่อติดบริเวณเสื้อนะคะ หรือบริเวณที่เราอยากจะติดนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถดูเสียงได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในเคสกันน้ำเนี่ยลำโพงมันอยู่ในตัวเคส เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยได้จับได้น้อยนะคะ ก็แนะนำถ้า เพื่อนๆนะคะ ใช้ต้องการเสียงก็แนะนำให้ถอดออกมาจากเคสนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายไว้สำหรับคล้องสำหรับคนที่เอาไปต่อกับพวกหมวกกันน็อกนะคะ หรือว่าอุปกรณ์พวกหมวกพวกอะไรพวกนี้ค่ะ กันกล้องตกนะคะ ต่อมาจะเป็นเมนูค่ะ ก็หน้าตาเมนูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีสอนเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราต่อแบบไหนนะคะ ใช้กับอุปกรณ์อะไรนะคะ เดี๋ยวจะลอง อธิบายให้ฟังสักนิดนึงเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นพวกหมวกกันน็อก นะคะ ก็จะมีการต่อแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหัวเนี่ยค่ะ รายละเอียดจะอยู่ในคู่มือทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เข้าใจง่ายนะคะ เข้าใจไม่ยาก กล้องพวกนี้ก็คือ วิธีการเล่นก็จะใกล้เคียงกันอยู่แล้วค่ะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะ การใช้งานของรีโมทนะคะ กับตัวกล้องนะคะ H9R นะคะ ว่ามีการใช้งานยังไง ซึ่งรุ่นนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าสะดวกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการถอดเคสก่อนนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ทราบวิธีการถอดเคสนะคะ ง่ายๆก็แค่ดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ จากนั้นเลื่อน มาด้านข้างนะคะ เปิดออก และถอดออกมาจากเคส แค่นี้นะคะ แล้วก็ดันมันออกมาอย่างนี้นะคะ คือแค่คว่ำมันก็จะเลื่อนลงมาแล้วค่ะ หลังจากที่ถอดออกมาจากเคสแล้วนะคะ หน้าตาโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นรุ่น eken h9r ก็จะมีภาพรีโมทนะคะ มีเป็นตัวหนังสือรีโมทอยู่ด้านนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะไม่มีนะคะ ไม่สามารถรองรับได้นะคะ ซึ่งกล้อง eken เนี่ยนะคะ จะต้องใช้กับ Memory นะคะ แนะนำเป็นยี่ห้อ Transcend นะคะ เพื่อให้รองรับไฟล์ 4K นะคะ เพราะบางที Memory ของยี่ห้ออื่นเนี่ยจะไม่ค่อยรองรับนะคะ การตั้งถ่ายแบบ 4K นะคะ คว่ำ Memory ลงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปทางด้านนี้เลยค่ะ หงาย Memory ขึ้นนะคะ เราก็ใส่เข้าไปทางด้านนี้เลยค่ะ ให้มันดังจึ๊กนะคะ จะเป็นการล็อกนะคะ อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปิดเครื่องค่ะ โดยเปิดจากด้านหน้านะคะ เหมือนวิธีการใช้เหมือนกับตัว H9 ธรรมดาเลยนะคะ ต่างกันที่มีรีโมท แต่ว่ามันง่ายกว่าเยอะตรงที่ มันไม่ต้องต่อเชื่อมต่ออะไรเลยนะคะ เพียงแค่เราใส่ memory นะคะ สมมุติเราต้องการสั่งอัดนะคะสมมุตินะคะ อันนี้ นะคะ เราอยู่ในโหมดวิดีโอเราต้องการจะอัดนะคะ นิดนึง ในโหมดวิดีโอเราต้องการจะอัดนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องมีการ pair อะไรทั้งสิ้นนะคะ กดที่อันนี้มันเริ่มอัดให้เลยค่ะ นี่คือข้อดีนะคะ ซึ่ง ตัวอื่นๆนะคะ ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะต้อง pair นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องอยากกดหยุดหยุดได้เลย นะคะ อยากถ่ายรูปนะคะ แม้จะเป็นในโหมดวิดีโอก็สามารถกดถ่ายรูปได้ นี่ค่ะคือความพิเศษของรุ่น H9 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ นอกจากจะใช้ตัวรีโมทแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้นะคะ ด้วยการกด ด้านล่างนะคะ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันนะคะ กับรุ่น H9 ตัวปกติ ส่วนเมนูหลักๆนะคะ ก็จะใช้งานใกล้เคียงกับ H9R เลยนะคะ ก็คือเวลาเราจะเข้าเมนูสมมตินี้อันนี้เราไม่เอาเราออกนะคะ เวลาเราจะเข้าดูรูปนะคะ สามารถกดเข้าคีย์ลัดตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถดูรูปนะคะ แล้วก็วิดีโอจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเวลาจะเข้าไปตั้งค่านะคะ คลิกที่โหมดด้านหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปอันนี้เราก็คลิกเลือกที่ด้านบนนะคะ แล้วเข้าไปตั้งค่าสังเกตว่าอันนี้ใช้ memory ที่รองรับ 4K นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเป็น 4K 25 frame per sec ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ memory ที่ไม่รองรับนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะที่ลูกค้าเจอนะคะ ก็คือว่ามันจะขึ้นให้เลือกได้แค่เป็น Full HD นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ จะต้องเลือก Memory นะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของกล้องด้วยนะคะ โดยเมนูอื่นๆนะคะ ก็จะเหมือนกันหมดเลยก็คือเลือก Resolution ได้นะคะ เลือก Loop ได้นะคะ สามารถให้วนได้ เลือก Time Stamp ได้นะคะ อันนี้เลือกความสว่างได้ เลือกภาพ photo นะคะ ให้เป็น Resolution ที่เราต้องการได้นะคะ เลือก Time Lapse ได้นะคะ ฟังก์ชันก็คือเหมือนกับตัว H9 ธรรมดาค่ะ ลองไปดูที่ภาษานะคะ ถ้าเป็นของแท้นะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์มแวร์ใหม่ จะยังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ ต้องรอให้เฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาก่อนค่ะ นะคะ โดยวิธีการใช้นะคะเพื่อนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่ตัว H9 ธรรมดาที่ทางเว็บ Monzy Shop ได้ทำไว้แล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจตัวนี้นะคะ รับรองเป็น eken R ของแท้แน่นอนนะคะ สามารถ สั่งซื้อมาได้ที่ www.monzyshop.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี